ครับ อันนี้ก็ดูมาจาก YouTube นะครับ เขาบอกว่าให้ใช้เป็ดโปนะครับ เทลงไปนะครับ เพื่อล้างสนิม ให้แช่ไว้ เป็ดโปแช่ไว้นะ ล้างสนิม ผมจอดทิ้งไว้แล้วผมเติมน้ำมันไว้แล้วน้ำมันมันแห้งไง คราวนี้น้ำมันโซฮอล์มันแห้งแล้วมันจะเป็นไอน้ำขึ้นมา คราวนี้ไอน้ำกับเหล็กมันก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วเนาะ ก็เรียบร้อยครับ เป็นสนิม นี่ ดูเป็ดโปเป็นไง ขาวจั๊วะเลยไหมเป็ดโป ตอนแรกสนิมแบบแดงเลยแหละ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน เทเป็ดโปไปขวดนึงอะ เดี๋ยวแช่ไว้ก่อน นี่ครับ เผื่อเป็นแนวทางนะครับ ใครต้องการที่จะล้างถังเห็นไหมเนี่ย มันเป็นเม็ดสนิมอยู่เห็นไหม ผมก็จะแช่ไว้ไม่รู้ว่าไอ้สีเงินเงินเนี่ยคือสารเคลือบถังหรือเปล่านะ ผมก็ไม่อยากให้มันกัดเยอะหรอก ลองดูครับ นี่จะได้เป็นบทเรียน เวลาอย่าปล่อยให้ น้ำมันโซฮอล์มันแห้ง เดี๋ยวนี้ก็จะไปเติมเบนซินทิ้งไว้ละ ขาวจั๊วะเลยเห็นไหม ได้ผล ก็ลองดูครับ ท่านใดที่ต้องการจะล้างถัง ล้างเองก็ได้ครับ